วันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับ การเล่นบูมเมอแรง indoor นะครับ เวลาจับนี่ครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิดเดียวนะ แล้วก็ดึงหาตัวอย่างนี้ ครับเวลาปาก็ อันนี้ 90 องศา 0 องศานะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 45 50 60 เนี่ย เวลาปาก็สะบัดข้อมือ นะครับ ไปอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวบูมเมอแรงมันจะกลับมานะครับ เวลารับก็เอามือซ้ายไว้ด้านล่าง มือขวาไว้ด้านบน โอเค เดี๋ยวจะทดสอบไปดู อันนี้เป็น บูมเมอแรง indoor นะ ไม่สู้ลมนะครับ ลมแรงๆเล่นไม่ได้มันจะปลิวนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ลองไปเล่นดูฝึกดู นะครับ ส่วนอันนี้เป็น indoor อีกตัวหนึ่ง แต่วงบินมันจะไกลกว่านะครับ indoor เหมือนกันนะครับ indoor นะครับ ทั้งคู่ไม่สู้ลมนะ ลมแรงๆเล่นไม่ได้ โอเค